ลูกเอ้ย
นะครับมาแล้วครับหกล้อครับผม
บ่ต้องทำตัวเด่นแข่งใครเขา
นี่ครับ
จงทำเอา
วันนี้ ให้
เท่าที่สิทำไหว
ปลอดภัยราบรื่นนะครับหกล้อครับผมพร้อมแล้วนะครับ
บ่ต้องรวย ล้นฟ้าก็มีไส้ เพียงใจเฮาลมเย็นก็เป็นพ่อ
ฝนเพิ่งหยุดตกครับ
บ่ต้องอวดความดีที่มีอยู่บ่ต้องอวด
มันก็ยังไม่ขึ้นเลยครับผม
ความรู้ให้ไฟหาบ่ต้องแข่งกับไผ ให้เมตตา
คนงานก็รอครับ
วาสนา คนเฮามันต่างกันจงเดินตามทางหัวใจให้ถึงฟังเรียนรู้ฟังก้าวยาง
มาแล้วครับผม
อย่างสร้างสรรค์แม่เนี้ยบ้างพ่อบ้างกะสร้างมั่นพาเฮานั้นไปถึงฝันเท่านั้นพ่อ
หวังว่าจะไม่จมนะครับวันนี้ครับ ดินไม่บุ ดิน แน่นครับดินครับ ตามด้วยรถไถครับนู่นครับ